สวัสดีครับวันนี้ทางบริษัท เอเอ็มซี เมดดิคอล ซัพพลาย จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Ekg รุ่น SE 1200 Express นะครับของยี่ห้อ Edan มาดูอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่อง ตอนชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นสาย ตัวนี้จะเป็นสายรุ่นใหม่ที่ทำแยกมาเป็นชุดให้แล้วนะครับ ก็จะมี คลิปนะครับหนีบแขนขา มีจุกติดหน้าอกนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ ก็เป็นสายไฟ AC นะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็คือด้าน หลังตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นที่สำหรับใส่แบตเตอรี่ จะมีน็อตให้ไขนะครับ ให้ลูกค้าไขน็อตแล้วก็เสียบแจ็คแบตเตอรี่ใส่ตรงนี้เลย ให้เอาโฟมตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบแจ็คแบตเตอรี่ ล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่แบตเตอรี่โฟมตัวนี้ใส่ไปกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะดันไม่ให้แบตเตอรี่มัน รูดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็น 3 โซนใหญ่ๆ ก็จะเป็นโซนในส่วนของตัวเครื่องปริ้น โซนของตัวหน้าจอแสดงผล แล้วก็เป็นโซนของคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดตัวนี้จะคล้ายๆกับคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มโปรแกรมให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 โปรแกรม ซึ่งจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเมนูที่แสดงบนหน้าจอนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เปิดเครื่องกดค้างไว้ พอจอติดให้เอามือออกนะครับ แล้วก็ เครื่องเขาจะทำการบูต สักครู่แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นแสดงหน้าจอมา อันนี้โชว์หน้าจอที่เป็นหน้าจอมาตรฐานที่ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะโชว์ในส่วนของ ID นะเพศ แล้วก็ lead นะครับ ถ้ามีการติด lead ตัวสีเหลืองเนี่ยตัวนี้จะหายไป แล้วก็จะเป็นโหมดการใช้งาน ตอนนี้เป็นโหมด auto อยู่ ที่เขียนเหลืองๆเป็น no paper ก็คือเรายังไม่ใส่กระดาษนะครับ อันนี้จะบอกอัตราเต้นของหัวใจ แล้วก็เป็นบอกเวลา แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นบอกในส่วนของตัว lead ที่เราทำการตรวจนะครับ ก็จะมี เมนูให้เลือกทั้งหมด 7 เมนูตามโปรแกรม F1 ถึง F7 เลย F1 เนี่ยจะเป็นการใส่ข้อมูลคนไข้นะครับ เราสามารถกรอกแล้วก็ใส่ข้อมูลคนไข้ได้เลย ส่วน F2 จะเป็นการ freeze การหยุดกราฟนะครับ ตัว F3 เนี่ยจะเป็นการปรับความเร็วของตัวกราฟนะครับ จะมีตอนนี้ล็อกไว้ที่ 25 กับ 50 ถ้าเราปรับเป็น 25 สังเกตว่าตัวกราฟเนี่ยจะกวาดเร็วขึ้นนะครับ ก็อันนี้จะตั้งตัว F4 จะตั้งเป็นในส่วนของตัวความสูงของตัวกราฟ จะตั้งมาตรฐานไว้ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้จะสามารถเลือกได้ทั้งหมด 5 ค่าการตั้งค่านะครับ เลือกมาตรฐานไว้ที่ 10 แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของตัวการกรองความถี่ มาตรฐานตั้งไว้ที่ของตัวเครื่องตั้งมาที่ 100 นะครับ เราสามารถเลื่อนสูงสุดได้อยู่ที่ 300 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนตัว F6 เนี่ยจะเป็นการเข้าเมนูตั้งค่า เมนูตั้งค่าเนี่ยจะมี หน้าต่างย่อยมาอีกก็คือในส่วนของตัว Work Mode ตัว Filter นะครับที่เราต้องตั้งค่าบ่อยๆ แล้วก็มี Record Info อันแรกเนี่ยขึ้นสีน้ำเงินตัว Work Mode ให้เรากด Enter เพื่อจะเข้าเซตค่าโปรแกรมนะครับ ช่องแรกจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ โหมดการใช้งานว่าเราต้องการใช้กี่โหมด ถ้ากรณีที่เราต้องการใช้แค่ โหมด auto โหมดเดียว ให้เรากดเลื่อน ให้กดปุ่ม tab ครับเลื่อนลงมา ถ้ากรณีที่เราไม่ต้องการใช้โหมด manual เราก็กด เอา ติ๊กออกนะครับ กด tab เลื่อนลงมากดเอาติ๊กออก หรือต้องการเลือกโหมดการใช้งานก็ เลือก ให้เครื่องหมายถูกโชว์นะครับ ส่วนการเลื่อนช่องเมนูนะครับ ช่องการตั้งค่าให้กดปุ่ม tab ไปเรื่อย จะสังเกตว่าจะมี ตัววิ่งอยู่นี่ขึ้นแท็บสีดำนะครับ ให้เรากดเลือก เราต้องการตั้งค่าเป็นแบบไหน พอเสร็จแล้วเนี่ยเราไล่ค่าแล้วเราก็กดแท็บเลื่อนมา ที่โอเคเรากด enter นะครับ อันนี้คือเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ส่วน การเลื่อนช่องเมนูนะให้เรากดลูกศร4ตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาได้หมดเลย อย่างนี้นะฮะเรามาที่ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยก็คือเราสามารถเซตได้ตั้งแต่หน้าจอแรกเลย เราไม่ต้องเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Record Info ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่าของ การ ตั้งค่าหน้ากระดาษว่าต้องการให้ report ออกมาเป็นลักษณะแบบไหน ครับถ้าสมมติว่าเราตั้งค่าเลือกค่าโปรแกรมเลือกได้แล้วปุ๊บ เราก็เลื่อนแท็บมา ที่โอเคเหมือนเดิมนะครับ กด Enter อันนี้คือ Set up เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม ในส่วนของการ ใส่ข้อมูลคนไข้ว่าต้องการใส่อะไรบ้างครับ มี BP มี เลขห้องเลขเตียงใส่ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าเวลาตั้งค่าเสียงตั้ง lead อะไรต่างๆนะครับ ส่วนตัว F7 เนี่ยจะเป็นการเรียก ดูหน้าเมนูถัดไป ก็คือจะมีเมนูซ้อนมาอีกก็คือเป็นตัวไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นการเรียกดูข้อมูลย้อนหลัง กรณีที่มีการตรวจคนไข้ไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องก็จะทำการเซฟให้อัตโนมัติ ถ้ามีไฟล์ของคนไข้ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ ตามช่องนี้เลย แล้วก็เราสามารถจะเลือก ส่งข้อมูลไปยังแฟลชไดรฟ์หรือว่าส่งไปยังคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะทำการลบทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเลือกเพื่อที่จะปริ้นออกมา อีกทีนึงก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กระดาษนะครับ วิธีการใส่กระดาษเนี่ยด้านข้างเครื่องจะมีปุ่มให้สำหรับกดอยู่ตรงนี้นะครับ พอเรากดลงปุ๊บเนี่ยตัวฝาเนี่ยจะเด้งขึ้นมาทันที ให้เรายกออก นะครับ พอยกออกเสร็จแล้วกระดาษแผ่น แรกที่เราเปิดมานะครับของ กระดาษที่แถมไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ให้เราเปิด สังเกตที่ mark นะครับ mark ตรงนี้เนี่ยให้อยู่ด้านล่างเสมอ ด้านล่างก็คือด้านที่ติดกับ ตัวคนใช้งานนะครับ ก็คือด้านที่เราหันหน้าเข้าเครื่อง เวลาใส่ก็เสียบลงไปแบบนี้เลย ดันเข้าไปให้สุดนะครับเนี่ยจะมีตัว ดึงกระดาษ เวลา กระดาษหมดปุ๊บเราก็สามารถดึงตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอากระดาษเก่าออก แล้วก็กระดาษใหม่ใส่ได้เลย ดึงดันเข้าไปให้สุด เป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาตัวขอบกระดาษนะครับให้เราวัดจากขอบตัวเครื่องปริ้น ให้เสมอกันพอดีนะครับ เวลาปริ้นออกมาจะได้สวย แล้วก็ตัวฝาตัวเนี้ยให้เราปิดทับลงไปแบบนี้เลยนะครับ ปิดทับแบบนี้เลยไม่ต้องสอดกระดาษเข้าในแกนสีดำตัวนี้นะครับ แกนสีดำตัวนี้ ปิดทับ แล้วก็ดันลงไม่ต้องกลัวหักนะครับ ถ้าเราเข้าล็อกได้โอเคแล้วเนี่ยดัน เขาจะล็อกเองเลย นี่ พอใส่กระดาษเสร็จแล้วนะครับโหมดปุ่มด้านล่างก็จะมีปุ่มโหมดการใช้งาน ก็จะขึ้นโชว์เฉพาะโหมดที่เราเลือกไว้ อันนี้ก็เป็นปุ่ม sleep นะครับ ปุ่ม Copy ก็คือสามารถ print Copy ตัว report ซ้ำได้อีกนะอันนี้เป็นปุ่ม print เดี๋ยวลอง print ให้ดูนะ ตัวเครื่องนะครับเขาจะทำการ นับ อยู่ประมาณ จับอยู่ที่ประมาณ10วินาทีแล้วก็พอทำการปริ้นเนี่ยโชว์ตัว recording ตรงนี้ อันนี้คือ report ที่ปริ้นออกมาสำหรับคนไข้1คนนะครับก็จะมีสรุปผลให้อยู่ที่ด้านบนเราก็จะมีกราฟแล้วก็สรุปด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆที่เราตั้งค่าไปกับตัวเครื่องนะฮะจะโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลย ก็จะมี ID มี ID มีอายุมีเพศนะครับแล้วก็มีชื่อ เราสามารถตั้งโชว์ตรงนี้ได้หมดเลย เขาจะบอกหมดเป็น heart rate เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็จะสรุปผลให้ตรงนี้ โอเค การใช้งานของเครื่องก็มีเพียงเท่านี้ครับ